โอเค ไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า โอเค 10 นาทีก็อาจจะ 15 นาทีแล้วกันนะ ก็มาเจอกับเกมหมากรุกนะ ก็ chess กับอะไรสักอย่างนี่แหละนะ ก็ บางส่วนน่าจะรู้จักกันนะ โอเค เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ไป โอเค อ๋อ เจอ player โอเคมา โอเค มันจะเดิน เอาเบี้ยมาเปิดนะ ถ้าจะเดินกดตรงนี้ เดินม้าแล้วกัน โอเค น่าจะเดินกดตรงนี้เพื่อจะกินนี่สินะ โอเค โอเค เปิดเบี้ยตรงแล้วกัน โอเค เราจะมาคิดแผนกันเลยดีกว่านะ คิดแผนกันนะ โอเค โอเค มันจะเปิดเบี้ยตรงนี้เพื่อจะกินม้าสินะ เพื่อกินม้าปุ๊บ แล้วก็จะเดิน เปิดเบี้ยตรงนี้ไป ก็เดินเปิดเบี้ยขึ้นนี้ก็ไปนะ โอเค โอเค เหมือนจะเดินแทงเบี้ยตรงนี้นะ ก็ แทงไปเลย รออะไรล่ะ ควีนก็จะมาขยับกดตรงนี้ โอเค มันจะกดตรงนี้นะ พอกดตรงนี้แล้ว ไล่ควีนดีกว่า ให้ตำแหน่งนี้เลย โอเค ให้ตรงนี้เลยละกัน ดูดิว่าจะยังไงต่อ หรือว่าต้องสละ บิชอป อ๋อ ลืมดูเลยนะเนี่ยว่ามันจะกินอย่างนี้นะ โอเค ไม่ได้คิดสังเกตเลยเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไร กินเรือดีกว่านะ ก็ว่าจะ ถ้าเกิดกินนี่ปุ๊บ กินนี่ก็ไม่มีตัวผูกมากมาย โอเค ดูดีว่าจะเอาไงต่อ ถ้าเกิดมากั้นตรงนี้ อ๋อฮะ เล่นงี้เลยเหรอ อ่ะ เปิดช่องนี้แล้วกัน เพื่อแลกควีนกันไป เรียบร้อย โอเค จะได้ไม่ต้องเกะกะนะ ดูดิว่าจะยังไงต่อ อ๋อ เอาม้ามากั้น เจ๋งเลย เริ่มจะเสียตัวเลยแล้วสิ ไม่ได้ทันสังเกตเลยนะเนี่ย ก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องซีเรียสกับเกมนี้มากมายเลยนะ โอเค ต่อไปก็จะทำไงต่อชีวิต มีวิธีแล้ว เอามานี่ เดินนี่ เดินนี่เสร็จปุ๊บ ก็จะเดินมานี่ แล้วทำการเช็ค อาจจะเดินหลบฝั่งนี้ก็ได้ ฝั่งนี้ก็ได้ ก็เท่ากัน โอเค อย่างนี้นี่เอง ก็จะเดินมาตรงนี้ ดูดิเขาจะยังไงต่อคุณ player อาจจะเดินม้ามากดนี่ก็ได้ ไม่ใช่ดิ เดินเอาพรมากดนี่ก็ได้นะ อาจจะทำการเช็คเมทก็ได้ แบบเดินมานี่ก็บุกตรงนี้ พอบุกตรงนี้เสร็จปุ๊บก็บิชอปกิน นั่นไงว่าแหละ คนเดินยังไงดี อาจจะมากินนี่ก็ได้ แต่ก็กินไม่ได้หรอก อาจจะเดินหลบนี่ก็ได้ อ๋อ ลืมไปว่ามีนั่นนี่หว่า ก็ไม่เป็นไร แลกๆกันไป ดูดิว่าจะเขาจะการทำไงต่อ อ๋อ ลืมดู เดินเอาม้ามากั้นนี่แน่นอน เดินกั้นนี่ กั้นนู่น กั้นนั่นต่างๆ มากมาย ค่อนข้างที่เสียเยอะแล้วด้วยสิ ก็ต้อง เอาไปกดนี่ก็ไม่ได้ กดม้าดีกว่า โอเค ก็ลองกดดูแล้วกัน อาจจะเดินเบี้ยมากดนี่ก็ได้ แต่ยังไงมันก็เล็งตัวนู้นอยู่แล้วนั่นไงมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับนายจ๋า อียังไง เราเสียเรือไปเยอะเลย ถ้าเดินนี่ก็เบี้ยก็จะกิน ถ้าเกิดเสียเบี้ย ตรงนั้นน่าจะกิน กินนี่เข้าไป โอเค เบี้ยไม่ได้ค่อยขยับเลยโดนควีนลุกหนักเลยนะ ยังไงดี โอเคถ้ากินนี่ปุ๊บ ก็จะสามารถลุกควีนได้แต่ถ้าเอาเบี้ยมากั้นแล้วก็ ทำอะไรไม่ได้ ลุก กินก็ไม่ได้ดี โอเคเหมือนจะเดินเอานี่มานั่นนะ เราต้องสละแล้วล่ะ เกมนี้อาจจะแพ้ก็ได้ เราไม่ได้ค่อยได้เล่นนานนะมันก็เคยเล่นอยู่แหละ แต่ไม่ได้ค่อยนั่นเลย สละม้าบายบายเจ้าม้าของฉัน บายบาย กดยิงที ปิ้ว ปัง <laughs> อ่าฮะ เรื่องนี้อาจจะลุกกินใส่ก็ได้นะ โอเค โอเค เอาพอมากดนี่ โอเค มันจะไล่กิน ไล่กินใช่ไหม กดไปก่อน <coughs> อ่าฮะ ลุก ขยับกินนี่ปุ๊บ เช็ค เดินกินนี่กินนู่นก็ได้ เริ่มคิดยากแล้วสิ ผูกไว้ มันยังไงมันก็กินนี่ กินนี่ปุ๊บแล้วก็ใส่เช็ค อะไรเงี้ย เช็ค เช็คใส่ไปเลย มันจะตัดเบี้ยตรงนี้ ก็กด เดินเบี้ยมาแทง ใช่ไหมล่ะ แล้วโดนเบี้ยอะไรกินทีละเบี้ยทีละเบี้ย อ่าฮะ เอาบิชอป ก็จะลุก ใส่ อือฮึ ว่าเดินสักตาหนึ่งก็ยอมแพ้ดีกว่านะ ฝีมือตก <laughs> ฝีมือค่อนข้างน่าจะตกนิดหนึ่งนะ โอเค ก็ไม่มีอะไรนะ แพ้แล้วกัน ส่งยิ้มให้เลย แล้วก็ไปละ โยโรส โอเค เป็นกลยุทธ์ที่ดีเยี่ยมมาก โอเค สักเกมหนึ่งไป โอเค โอเค ควีนเดินก่อน ไม่ใช่ สีขาวเดินก่อน โอเค โอเค เราจะ คิดแหละ โอเค เหมือนจะเดินเปิดเปียตรงนี้ เบิกพร โอเค แล้วก็ทำการผูกกับม้า ผูกกับม้า อ่าฮะ อ่าฮะ โอเค ดูที่ว่าจะยังไงต่อ เหมือนเอาเบี้ยมา ผูกเลยฮะ อาจจะเดินกินตรงนี้ก็ได้ อ้าว ฝั่งตรงข้ามเน็ตหลุดซะงั้น อ่ะ มีอะไรแทง โอเค มีอะไรแทงแล้วก็ ทำการนี่ อาจจะเดินขยับมากินนี่แล้วก็กินกลับ อาจจะเดินมาตรงนี้เพื่อทำการไล่เช็ค โอเค มันมากั้นไว้ตรงนี้ พอกั้นไว้ปุ๊บ แต่ไม่ถึงเนาะ ไม่ถึงเลยอ่ะ ไม่ถึงเลยอ่ะ งั้น ในตรงนี้ก็ โอเค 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 มา งั้นก็เปิดนี่ เอ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ อะไรเช็คแล้วกัน พอมากินนี่ปุ๊บใช่ไหม เหมือนเอาเบียร์กัน เบียร์กัน เบียร์กันปุ๊บ อ่ะ เพื่อเบียร์มาเปิด กินนี่ใช่ไหม แลกควีนกัน ดีกว่า มา แลกควีน เน็ตหลุดเมื่อกี้ ไม่กินแฮะ ไม่กินเหรอ ก็แล้วแต่ละกัน อ่ะ สงสัยประเทศฝั่งนู้นเน็ตไม่ค่อยดีมั้ง เอา โอเค เหมือนจะเอา เบียร์ไล ต้องลุกยังไงดีนะ ลุกยังไงดี เล่นมาอย่างนี้ ปิดไล่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน หาจังหวะไม่ได้เลยอ่ะ โอเค เงินตัดหนี้ โอเค เสียก็เสียไป มาก็กิน โอเค จะยากเลยสิ ไล่ควีนสินะ ไม่ได้ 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 ตรงนี้ก็ไม่ได้ ตรงนี้ก็ไม่ได้ อะไรวะ แพ้ก็แพ้ไปแล้วกัน ไม่ค่อยได้เล่นเลยอ่ะ โอเค มันจะไล่แล้ว อ่ะ ไม่ได้ค่อยเล่นนานเลย แต่ก็เถอะเกมก็งี้แหละ เอาเถอะแพ้แล้วกัน โอเคก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะ ก็ ไม่ค่อยได้ฝึกนะ แต่ก็แค่แบบยังไงอะ ก็ไม่ได้ค่อยฝึกเล่นนะ ก็เล่นอยู่ทุกวันนะ แต่ ก็หาเวลาว่างๆเล่นนะ ก็เรื่อง งานที่บ้านอีกด้วยนะ โอเค ก็เพียงไว้เท่านี้แหละนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ โอเค สวัสดีครับ บ๊ายบาย